เรือรบที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือสหรัฐ เรือรบที่คอยคุ้มกันสุดยอดผู้นำของชาติให้กลับสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัย เรือรบที่แม้จะถูกโจมตีอย่างหนักแต่ลูกเรือและกัปตันก็ไม่ยอมแพ้ และนี่ก็คือเรื่องราวของเรือประจันบานแห่งความทรงจำของฐานทัพเพิร์ลฮาร์เบอร์ เรือประจันบาน USS Arizona เรือประจันบาน USS Arizona BB-39 เรือประจันบานซูเปอร์เดรดนอตลำสุดท้ายของเรือประจันบานชั้นแพนซิลเวเนีย เรือประจันบานแอริโซนาได้รับคำสั่งให้สร้างเมื่อวันที่ 4 มีนาคม ปี 1913 ด้วยงบประมาณการสร้างราว 16 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในสมัยนั้น ในเช้าวันที่ 16 มีนาคม ปี 1917 เรือได้ถูกวางกระดูกงูที่อู่กองทัพเรือบรูคลินซึ่งมีบุคคลสำคัญเช่นแฟรงคลิน รูสเวลต์ที่ในขณะนั้นยังดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการกองทัพเรือเข้าร่วมด้วย ความตั้งใจของสหรัฐพวกเขาอยากให้แอริโซนาสร้างสถิติโลกโดยนิวยอร์กไทม์ประกาศว่ามันจะเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลกทั้งในด้านเชิงรุกและเชิงรับ ครึ่งปีต่อมาเรือประจันบานแอริโซนาได้ถูกปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 1915 ซึ่งรวมแล้วเรือใช้เวลาในการสร้างเพียงแค่ประมาณ 15 เดือนตั้งแต่วางกระดูกงูจนถึงปล่อยลงน้ำและในระหว่างนี้เองเรือก็ได้รับการตั้งชื่อตามรัฐแอริโซนาโดยเลขาธิการกองทัพเรือโจเซฟัส แดเนียลเพื่อเป็นเกียรติแก่รัฐที่ 48 ของอเมริกาในสหภาพจากนั้นเรือประจันบานแอริโซนาก็ได้รับหน้าที่ในกองทัพเรือเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปี 1916 โดยมีกัปตัน จอห์น แมคโดนัลด์เป็นผู้บัญชาการของเรือ เมื่อเรือได้เข้าประจำการในกองทัพเรืออย่างเป็นทางการ เรือประจันบานแอริโซนามีระวางขับน้ำ 29,626 ตันที่ระวางบรรทุกมาตรฐานและ 32,429 ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ ตัวเรือมีความยาวโดยรวม 185.3 เมตร มีความกว้าง 29.6 เมตร ในระดับแนวน้ำ กินน้ำลึก 8.9 เมตร ที่น้ำหนักบรรทุกสูงสุด ซึ่งแอริโซนามีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่บนเรือทั้งสิ้นจำนวน 56 นาย และทหารเกณฑ์อีก 1,031 นาย ในส่วนของการขับเคลื่อน เรือประจัญบานแอริโซนาขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ไอน้ำบับค็อกแอนวิลค็อกพร้อมชุดกังหันไอน้ำพาสัน 4 ชุด ที่ขับเคลื่อนใบพัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3.7 เมตร กังหันได้รับการออกแบบมาให้ผลิตกำลังเผารวม 34,000 แรงม้า ซึ่งสามารถทำได้จริง 33,376 แรงม้า ทำให้ในระหว่างการทดสอบทางทะเล เรือประจัญบานแอริโซนาสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 21.5 นอต การออกแบบของเรือประจัญบานชั้นเพนซิลเวเนียจะใช้หลักการหุ้มเกราะทั้งหมดหรือไม่มีเลย ซึ่งจะเน้นเฉพาะพื้นที่ที่สำคัญที่สุดของเรือ โดย Arizona มี armor belt หนา 343 ถึง 203 มิลลิเมตร กำแพงกั้นหนา 330 ถึง 203 มิลลิเมตร เกราะ barbette หนา 330 มิลลิเมตร เกราะป้อมปืนใหญ่หลักหนา 457 มิลลิเมตร บริเวณดาดฟ้าเรือมีเกราะหนา 127 มิลลิเมตร และหอบังคับการของเรือได้รับการปกป้องด้วยเกราะที่หนาถึง 356 ถึง 406 มิลลิเมตร มาในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์ Arizona ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 356 มิลลิเมตร ในป้อมปืนแบบ 3 ลำกล้องจำนวน 4 ป้อม มีกระสุน 100 นัดต่อปืนแต่ละกระบอก ปืนสามารถยกระดับความสูงได้สูงสุดที่บวก 15 องศา ซึ่งสามารถให้ระยะการยิงสูงสุดที่ 19 กิโลเมตร และยังมีปืนเดี่ยวสำหรับการป้องกันเรือตอร์ปิโด โดยติดตั้งปืนขนาด 127 มิลลิเมตร จำนวน 22 กระบอก ติดตั้งใน casemate พวกมันมีระยะการยิงสูงสุดที่ 12.8 กิโลเมตร มีกระสุนจำนวน 230 นัด ต่อปืน 1 กระบอก สำหรับการป้องกันทางอากาศ Arizona ติดตั้งปืนต่อต้านอากาศยานขนาด 76 มิลลิเมตร 50 caliber จำนวน 4 กระบอก และนอกจากนี้เรือยังติดตั้งท่อตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตร จำนวน 2 ท่ออีกด้วย เริ่มการเขียนเรื่องราวของเรือประจัญบานแอริโซนา เมื่อโลกเริ่มเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 Arizona ได้ออกจากอู่กองทัพเรือเมื่อวันที่ 3 เมษายน ปี 1917 อีก 3 วันต่อมา สหรัฐอเมริกาได้ประกาศสงครามกับเยอรมนี และได้มอบหมายให้กองเรือประจัญบานที่ 8 ปฏิบัติการบริเวณนอกแม่น้ำยอร์ก ในขณะนั้นเรือประจัญบานแอริโซนาได้ถูกใช้เป็นเรือฝึกยิงปืนสำหรับลูกเรือบนเรือเดินสมุทรติดอาวุธ และแทบไม่เคยได้ออกผจญภัยในมหาสมุทรเนื่องจากทางกองทัพเรือสหรัฐกังวลเกี่ยวกับเรือดำน้ำจนในที่สุดการต่อสู้ก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1918 ด้วยการพักรบ1สัปดาห์ Arizona จึงได้ออกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเดินทางไปยังสหราชอาณาจักร หลังจากจอดเทียบท่าที่ท่าเรือพอร์ตแลนด์2สัปดาห์ Arizona ก็แล่นเรือไปยังฝรั่งเศสและเข้าร่วมกับเรือประจัญบาน9ลำและเรือพิฆาต28ลำที่คอยคุ้มกันประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันบนเรือเดินสมุทรจอร์จวอชิงตันเพื่อไปยังเมืองเบรสในการประชุมสันติภาพที่ปารีส หลังจากนั้น Arizona ก็เดินทางกลับมายังสหรัฐและจอดทอดสมออยู่ที่นิวยอร์กซิตี้เป็นเวลาหลายสัปดาห์ ต่อมาในช่วงปี 1920 Arizona ได้ถูกส่งไปยังสเมียนาปัจจุบันคืออิสเมียในตุรกีเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดระหว่างกรีซและอิตาลีเกี่ยวกับการมอบสเมียนาให้แก่กรีซในสนธิสัญญาสันติภาพปารีส ไม่นานหลังจากที่ Arizona เดินทางมาถึงกองกำลังภาคพื้นดินของกรีซก็มาถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองทำให้พลเมืองอเมริกันจำนวนมากต้องหาพื้นที่หลบภัยบนเรือ Arizona เมื่อวิกฤตเริ่มสงบลง Arizona ได้รับคำสั่งให้ไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิลปัจจุบันคือเมืองอิสตันบูลก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังสหรัฐเพื่อการอัปเกรดระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัยจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายสิบปี Arizona ก็ยังคงรับใช้กองทัพเรือสหรัฐเรื่อยมาแม้จะไม่ค่อยมีบทบาทในการรบมากเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวันหนึ่งในปี 1941 การโจมตีครั้งใหญ่ก็ได้มาเยือนกองทัพเรือสหรัฐถึงถิ่น ไม่นานก่อนเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 7 ธันวาคมเครื่องบินรบญี่ปุ่นจำนวนมากจากเรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำได้เข้าโจมตีกองเรือแปซิฟิกขณะจอดอยู่ที่ท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์สร้างความเสียหายให้กับเรือรบและฐานทัพเรืออย่างมหาศาล บนเรือประจันบานแอริโซนาสัญญาณเตือนการโจมตีทางอากาศของเรือได้หยุดลงเมื่อเวลาประมาณ 7:55 น.ลูกเรือทั้งหมดบน Arizona เข้าประจำสถานีรบและเรือเข้าสู่สภาวะการรบเต็มรูปแบบหลังเวลา 8 นาฬิกาเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดนากาจิมะ B5N2 จำนวน 10 ลำเข้าโจมตี Arizona โดยเครื่องบินทุกลำของญี่ปุ่นบรรทุกตอร์ปิโดเจาะเกราะที่มีน้ำหนักถึง 797 กิโลกรัมบินอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 3,000 เมตรและเริ่มทิ้งระเบิดใส่ Arizona ไม่นานหลังจากนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดจากเรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวก็บินพุ่งเข้าหาที่หัวเรือเครื่องบินลำดังกล่าวได้ทิ้งระเบิด4ลูกซึ่งระเบิด3ลูกพลาดไปแต่ก็มีระเบิดลูกหนึ่งตกลงที่หน้าป้อมปืนหมายเลข4เจาะทะลุดาดฟ้าเรือลงไปและได้จุดชนวนทำให้เกิดไฟไหม้เล็กน้อยบนเรือ ในการโจมตีครั้งสุดท้ายระเบิดได้ตกลงมาใกล้กับกาบซ้ายของเรือ บริเวณด้านหลังของปืนต่อต้านอากาศยานขนาด 5 นิ้วจากนั้นอีกไม่กี่นาทีเมื่อเวลา 8:06 น.ระเบิดลูกสุดท้ายได้ตกลงใกล้กับป้อมปืนหมายเลข 2 ซึ่งน่าจะเจาะทะลุดาดฟ้าหุ้มเกราะลงไปใกล้กับแมกกาซีนที่อยู่ส่วนหน้าของเรือ ประมาณ 7 วินาทีหลังจากการชน แมกกาซีนด้านหน้าของเรือประจันบานแอริโซนาได้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น แรงที่เกิดจากการระเบิดมันได้ยกหัวเรือของแอริโซนาขึ้นมาและได้ทำลายโครงสร้างภายในส่วนใหญ่บริเวณส่วนหน้าของเรือ ซึ่งจากการระเบิดครั้งนี้ทำให้ป้อมปืนและหอบังคับการของเรือได้เคลื่อนไปข้างหน้าประมาณ 9 เมตร จากนั้นเสาของเรือก็ได้ยุบตัวลงแอริโซนาได้ขาดออกเป็น2ท่อนฆ่าชีวิตลูกเรือกว่า 1,177 คนจากลูกเรือ 1,512 คนบนเรือในขณะนั้นและทำให้เกิดไฟไหม้ที่รุนแรงซึ่งได้ไหม้เป็นเวลากว่า 2 วัน ไม่เพียงแค่นั้นมันยังทำให้เกิดไฟไหม้บนเรือซ่อมเวสตันที่จอดอยู่ข้างๆแอริโซนาโดยเศษซากของเรือประจันบานบางส่วนได้ตกลงมาบนเกาะฟอร์ดในบริเวณใกล้เคียง เมื่อเวลาผ่านไปหลายฝ่ายได้พยายามที่จะหาสาเหตุของการระเบิดบนเรือประจันบานแอริโซนาแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับคำถามนี้โดยทางกองทัพเรือสหรัฐให้เหตุผลว่าหลักฐานทางกายภาพที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะสามารถระบุสาเหตุของการระเบิดของแมกกาซีนได้ ภายหลังจากเหตุการณ์โจมตีลูกเรือของเรือประจันบานแอริโซนาหลายคนได้รับเหรียญสำหรับการกระทำที่กล้าหาญภายใต้การโจมตีโดยนาวาเอกซามูเอล ฟูกัวได้รับเหรียญเกียรติยศจากความใจเย็นในขณะที่ดับไฟและได้นำผู้รอดชีวิตออกจากเรือที่อับปาง สำหรับผู้เสียชีวิตรางวัลมรณกรรมของเหรียญเกียรติยศได้ถูกมอบให้กับนายทหารระดับสูง2คนที่ได้อยู่บนเรือประจันบานเมื่อมันถูกทำลายได้แก่พลเรือตรีคิดเจ้าหน้าที่บนเรือธงสหรัฐคนแรกที่ได้เสียชีวิตในสงครามแปซิฟิกและกัปตันฟานวอลเคนเบิร์กเขาได้เสียชีวิตบนสะพานเดินเรือขณะที่พยายามจะปกป้องเรือของเขาและรางวัลสุดท้ายสำหรับเรือประจันบานแอริโซนาเรือได้รับดาวรบ1ดวงสำหรับการรับใช้ชาติในสงครามโลกครั้งที่2ในปัจจุบันซากเรือประจันบานแอริโซนายังคงอยู่ที่ฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์เพื่อรำลึกถึงลูกเรือที่เสียชีวิตซึ่งซากเรือดังกล่าวได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติในปี 1962 สมบัติที่หลงเหลือจากเรือประจันบานแอริโซนาเช่นระฆังของเรือปัจจุบันได้ถูกแขวนอยู่ที่หอระฆังของศูนย์อนุสรณ์สถานสหพันธ์นักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยแอริโซนา ปืนของแอริโซนาเสากระโดงและสมอเรือถูกจัดแสดงอยู่ที่เวสลีย์โบลินเมโมเรียลพลาซาทางตะวันออกของศาลาว่าการรัฐแอริโซนาในเมืองฟีนิกซ์และแผ่นโลหะของเรือประจันบานแอริโซนาซึ่งระบุว่าไม่ได้อยู่บนเรือระหว่างการโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์แต่มันได้ถูกนำไปใช้เพื่อติดตั้งบนเรือประจันบานเนวาดาซึ่งมันได้ถูกจับคู่กับปืนจากเรือประจันบานมิสซูรีเพื่อเป็นการแสดงถึงจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของสงครามแปซิฟิกสำหรับสหรัฐอเมริกา และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราวของเรือประจันบานแอริโซนาอย่างสมบูรณ์ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ